ค่ะนะคะ หลายคนนะคะก็อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ก็เลยใช้วิธีในการอดอาหาร แต่แปลกใจไหมคะว่าทำไมยิ่งอดแต่ทำไมเรากลายเป็นยิ่งอ้วน ยิ่งอดแต่ยิ่งอ้วนมันคืออะไรยังไง หมอดาวมีคำตอบค่ะ ถ้าคุณคิดว่าสาระดีๆจากคุณหมอพริตตี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทย์หญิงฉัตรดาวคนนี้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้พวกเราดูกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรค่ะ #คุณหมอพริตตี้เองนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในลดความอ้วนชวน Fit and Firm ค่ะ ค่ะนะคะ หลายคนนะคะก็อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ก็เลยใช้วิธีในการอดอาหาร แต่แปลกใจไหมคะว่าทำไมยิ่งอดแต่ทำไมเรากลายเป็นยิ่งอ้วน ยิ่งอดแต่ยิ่งอ้วนมันคืออะไรยังไง หมอดาวมีคำตอบค่ะ มันคือเรื่องราวอย่างนี้ว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ใช่แค่สมการนะคะว่าเฮ้ย input แล้วถ้าสมมติ input น้อยลงเนี่ยมันจะทำให้ output ที่ออกมาเนี่ยมันดีอ่ะหมายความว่าเหมือนกับถ้าคุณอ่ะยัดทนานเข้าไปสมมติว่าแทนที่วันหนึ่ง 1,200 กิโลแคลอรี่ฉันกิน 900 กิโลแคลอรี่เฮ้ยฉันเนี่ยนะน้อยลงไปตั้ง 300 กิโลแคลอรี่น้ำหนักมันควรจะลดใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ป่ะมันควรจะเป็นเหมือนสมการตัวเลขใช่ป่ะแต่คำตอบคือไม่ใช่เพราะร่างกายของเรามันมีหลายปัจจัยค่ะพวกเราเพราะฉะนั้นกลับมาว่าอ้าวแล้วทำไมมันเพราะอะไรคืออย่างนี้ค่ะมันจะมีกลไกร่างกายอันนึงที่ร่างกายเนี่ยเขาฉลาดเพื่อพวกเรานะคะก็คือว่าเขาเรียนรู้ว่าเจ้าของร่างกายเนี่ย ใช้พลังงานนะคะเท่าเดิมใช่ไหมแต่เธอได้ของกินน้อยลงใช่ไหมดังนั้นถ้าเธอได้ของกินน้อยลงเนี่ยฉันจะช่วยเธอนะคือไม่ได้เดี๋ยวมันเหมือนกับว่าเธอไม่มีอาหารกินใช่ไหมดังนั้นฉันจะลดการเผาผลาญลงการเผาผลาญพลังงานลงเพื่อให้เธอเนี่ยมีสแปร์มีการเก็บเอาไว้ใช้ในยามขาดแคลนคืออย่าลืมว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยเราสืบเผ่าพันธุ์มานะคะหลายร้อยหลายพันปีนะคะดังนั้นค่ะร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่เรียกมันว่ามนุษย์เนี่ยมันจะมีการปรับตัวเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยนะถ้าเจ้าของร่างกายเนี่ยกินน้อยนะคะแล้วกลัวว่าเดี๋ยวเจ้าของร่างกายจะไม่มีอาหารกินดังนั้นเราช่วยกันเผาผลาญให้มันน้อยลงเถอะก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อกินน้อยเกินไปมันก็ทำให้ร่างกายไม่เผาผลาญเพราะเข้าใจว่าเจ้าของร่างกายอดอยากดังนั้นก็เลยทำให้ยังอ้วนได้อยู่ดี นึกออกป่ะยังทำให้น้ำหนักเท่าเดิมได้อยู่ดีดังนั้นที่ถูกที่ควรของการลดน้ำหนักแล้วเนี่ยเราต้องให้พลังงานที่ได้เนี่ยต่อวันเพียงพอเพื่อที่จะให้ร่างกายทำงานปกตินะคะซึ่งเขาก็จะมีค่าเฉลี่ยค่าที่เกลี่ยๆไปโดยถ้าเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กๆอาจจะเป็น 1,200 1,500 กิโลแคลอรี่นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงตรงจุดนี้ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่ใช้พลังงานมากหน่อยก็ 1,800 กิโลแคลอรี่ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงทำงานออฟฟิศหรือตัวเท่าๆหมอดาวเงี้ยตัวกระปิ๋วอย่างเงี้ยค่ะ 1,200 ถึง 1,500 กิโลแคลอรี่ก็เพียงพอแล้ว ประกอบกับว่ามันจะต้องมีเรื่องราวของการเผาผลาญพลังงานด้วยนะคะ ก็คือว่ามันจะต้องมีความมั่นใจของร่างกาย คือร่างกายต้องมั่นใจว่าเจ้าของร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญ มีการแบบเหมือนกับว่าใช้พลังงานจริงนะคะ มันถึงได้ไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการที่บอกให้ร่างกายรู้ว่าโอเค เจ้าของร่างกายเนี่ยยังใช้ร่างกายเป็นปกติดี จะมีการเผาผลาญพลังงานที่ดี มันเลยต้องทำควบคู่กันก็คือควบคุมพลังงานให้เหมาะสม แต่พลังงานที่เข้าไปนั้นเพียงพอที่จะทำให้ร่างกายทำงานได้ดี ร่วมกับการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายมั่นใจได้ว่าเจ้าของร่างกายเนี่ยยังใช้งานอยู่ ให้มีการเผาผลาญพลังงานที่ดี เพื่อเอาพลังงานมาใช้กับร่างกายนะ โอเคเนาะ ฟังแล้วงงๆสับสนไปมาไม่เป็นไรค่ะ รีวายกลับไปแล้วไปฟังหมอดาวอีกที วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ จริงๆคือจะนอนแล้วค่ะ เลยส่งมาในชุดนี้เลยทีเดียว ชุดลิเวอร์พูลนะคะ คิตตี้ลิเวอร์พูล แล้วจะโฆษณาทำไมเนี่ย ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียซะหน่อย โอเค วันนี้หมอดาวไปก่อน ฝันดีนะคะ Good night ค่ะ